นะฮะเมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันแรกนะครับที่เจโรมพาเวลเขาก็ไปให้การให้ปากคำนะครับให้การกับกรรมาธิการสภาคองเกรสนะครับ step แรกเนี่ยก็จะเป็นวันแรกก็จะเป็นกรรมาธิการในฝั่งของวุฒิสภา นะครับ step ที่2ก็ในส่วนของสภาผู้แทนก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เมื่อวานเนี่ยวุฒิสภาซึ่งโดยปกติแล้วก็วันแรกก็จะเป็นไฮไลท์เพราะว่าวันที่2มันก็ต้องพูดเหมือนวันแรกอ่ะใช่ไหมซึ่งเขาเมื่อวานเนี่ยเจโรมพาเวลเขาก็พูดในทำนองที่ค่อนข้าง dovish นะครับ เขาก็บอกว่า ข้อมูลตอนนี้มัน more good data ก็คือข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างดีก็คือชี้ไปว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันกำลังจะลงมาแล้วนะครับอัตราเงินเฟ้อลดลงแม้ว่าจะยังไม่โดดเด่นนะครับเราก็ยังคงสูงกว่า 2% เนี่ยแต่ข้อมูลเนี่ยมัน more good data นะข้อมูลมันดีมากขึ้นจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อได้อันนี้อันที่1นะฮะ อันที่2เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เตือนว่า เฮ้ย คือเขาก็ warn again เนี่ยอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยการ cutting rate เนี่ยต้องระวังนะ too little or too late ก็หมายความว่าการลดดอกเบี้ยที่น้อยเกินไปหรือล่าช้าเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยอ่อนแอเกินควร นะครับคือ พูดง่ายๆคือมันก็ต้องสมดุลเนี่ยช้าเกินไปเร็วเกินไปน้อยเกินไปมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นี่คือสิ่งที่เขาเตือน แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นการเปิดสัญญาณว่าการลดดอกเบี้ยมีเกิดขึ้นแน่นะครับแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ ทีนี้สัญญาณที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เห็นก็คืออัตราการว่างงานเนี่ยโอ้โห มันว่างงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากปีที่แล้วอยู่แถว 3.6 3.5% ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 4% แล้วล่าสุดก็เป็น 4.1% นะครับ มีคอมเมนต์มา คุณทิพเนศ เจอข่าว ตลาดหลักทรัพย์ชี้เกณฑ์ uptick เหรอ เดี๋ยวต้องอ่านซะละ เดี๋ยวขอ search Google ครับ <laughs> ผมแม่งไม่แปลกใจว่าทำไมเขาขึ้นบัญชีดำผม ไม่น่าคบหาเป็นคนไม่น่าคบหา ไปเหยียบตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้เลยเนี่ยผมบอกได้เลย ดูดิตลาดหลักทรัพย์ชี้เกณฑ์ uptick สกัด short sell อยู่หมัดธุรกรรมลดลงกว่า 4 เท่า ดร.สรพลรองผู้จัดการหัวหน้า สายงานกลยุทธ์เปิดเผยว่าจากข้อมูลการใช้ uptick จนทำให้ บังคับใช้นั้นทำให้มูลค่า short sell เฉลี่ยรายวันปรับลดลงและลดความผันผวนของเซ็ตได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าตั้งแต่เริ่มใช้วันที่1เนี่ย ก็ short sell ก็ลดลงนะครับ เราเคยใช้ช่วงโควิดแต่ไม่สามารถใช้เหตุการณ์นั้นประเมินรอบนี้ได้ถูกต้อง ก็คือผมเคยบอกแล้วว่าตอนเหตุการณ์ปี 2563 มันจะต่างกับปัจจุบันนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือ นะครับ เนี่ยคือแต่การใช้ครั้งนี้ก็ถือว่าได้ผลนะครับ นะครับ นะ คุณอ่านแล้วคุณรู้สึกยังไง คิดในใจแล้วกันนะแต่ผมอ่านแล้วผมก็ <laughs> ปลายปีที่แล้วใครบอกว่ามันไม่ช่วยอะไร ใครบอกว่าและไอ้คนที่บอกอะที่บอกว่า short sell ไม่ใช่ปัญหา uptick ไม่น่าช่วยอะไรไม่จำเป็นต้องใช้ uptick คนคนนั้นแม่งควรต้องไปอยู่ไหนในโลกใบนี้ จริงๆนะ ประเด็นก็คือ การอ่านเกมที่ไม่ขาด ความสามารถในการอ่านเกมแก้โจทย์ ไม่ดีเนี่ย นำมาซึ่งการดำเนินมาตรการที่ล่าช้า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยใครรับผิดชอบอ่ะ ในขณะเดียวกันมันมีกลุ่มคนที่กอบโกย ประโยชน์ จากไอการดำเนินการที่อ่านเกมไม่ขาดตีโจทย์ไม่แตกและดำเนินการล่าช้า มันมีคนได้ประโยชน์ไป แล้วก็มีหลายๆคนที่เจ็บปวดรวดร้าวอย่างเงี้ย ขำว่ะ จริงนะ ขำว่ะ กลับมาแล้วกันเรื่องของเราครับนะ แล้วก็ ข้อมูลนะ Good Data นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาตัว3ปี ปรากฏว่า เขาก็บอกว่า solid demand นะครับ solid demand ก็การประมูลมันก็มีความต้องการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ yield ที่ออกมาเนี่ย3ปี 4.399 เนี่ยก็ต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนมีนา Bid to cover ratio สูงที่สุดตั้งแต่มกราก็แปลว่าความต้องการในการประมูลเนี่ยมีสูงแต่แปลกมากเลยนะครับผมกำลังจะให้ดูอะไรบางอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเชื่อโยงมาที่เรื่องนี้ นะครับ ทำไมบอนด์ยิวไม่กดลงต่อวะ คือ 1 เจโรมพาวเวลก็พูดแล้วก็โดวิดดิใช่ป่ะ2นะครับ ตัวการประมูลพันธบัตรเนี่ยก็โอเคทำไมมันไม่สไลด์ลงต่อทำไมมันมีเด้งขึ้นด้วยตรงนี้มันกำลังสะท้อนว่าผมว่าตลาดอ่ะ มันมาถึงจุดที่อิ่มกับข่าวดี คือมันไม่มีข่าวดีอะไรเว้าอะไรมากมายอ่ะ มันมาอิ่มแล้วไง ก็เจโรมพาเวลพูดแล้วก็แล้วไงอ่ะรู้อยู่แล้ว การประมูลพันธบัตรก็รู้อยู่แล้วฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่ผมกังวลก็คือการรายงานเงินเฟ้อในวันนี้การรายงานเงินเฟ้อในวันนี้นะครับเขาก็มีการคาดการณ์กันว่า เนี่ยเงินเฟ้อรายงานพรุ่งนี้ขออภัย YOY เนี่ยมันจะลดลง 3.1% เหลือ 3.1% เองจาก 3.3 ครั้งที่แล้ว Core PCE ก็ Core CPI ก็เท่าเดิมที่ 3.4 คือเงินเฟ้อมองดี นั่นหมายความว่ามันจะเป็นเหมือนอย่างที่ เกิดขึ้นเมื่อวานไหมคือเจโรมพาเวลก็พูดการประมูลพันธบัตร3ปีนะฮะก็ออกมาดีแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีการประมูลตัวพันธบัตร10ปีด้วยแน่นอนก็จะออกมาดี แน่ๆการประมูลตัวพันธบัตรตัว10ปีมันจะไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะ solid demand เหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าตลาดอ่ะมันกำลังแล้วทำไมมันไม่เกิดปฏิกิริยารุนแรงแต่เมื่อวานเช่น bond yield โดนกดลงหุ้นขึ้นแรงๆล่ะ ผมกำลังรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันซึมซับไปแล้ว หรือมันชินแล้ว มันไม่มีผลอะไรกับราคาแล้วทีนี้มันกลัวว่าถ้าเกิดรายงานเงินเฟ้อเกิดทะลึ่งแล้วออกมาสูงกว่าคาด โหหุ้นมันพร้อมลงเยอะนะแต่เดาว่าจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นผมเดาว่าใกล้เคียงคาดใกล้เคียงคาดก็ไม่ได้ทำให้หุ้นขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้หุ้นลงไม่ได้เป็นตัวดึงแต่มันไม่มีตัวที่จะทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยขึ้นไปได้แรงๆอ่ะ มันก็จะเหลืออะไรมันก็จะเหลือช่วงการประกาศงบนะครับ ปลายสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามันจะเป็นกลุ่มแบงก์สัปดาห์ถัดไปอีก2สัปดาห์ถัดไปมันจะเป็นเรื่องของกลุ่มเทคหุ้นใหญ่ๆข้อเสียก็คือรอบนี้เขามีการคาดการณ์ earning อเมริกากันเนี่ยดีจัดนะฮะส่วนใหญ่แล้วคาดการณ์กันดีพอคาดการณ์ดีปุ๊บอะถ้าออกมาแล้วมันไม่ได้ดีไปกว่าคาดมากๆแล้วก็เอาลุกไม่ได้ดีจริงๆอะ มันจะไม่ไปต่อแล้วมันอาจจะเกิดเป็น sell on fact ได้ตลาดหุ้นอเมริกาจึงค่อยๆเผชิญกับความเสี่ยงมากขึ้นแล้วจากนี้นะฮะ คือถามว่ามันขึ้นต่อไหมมันก็คงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ มันดูขึ้นโดยที่มัน ไม่มีข่าวดีแล้วอ่ะ แปลว่าถ้ามันมีข่าวร้ายเมื่อไหร่มันก็อาจจะมีการย่อค่อนข้างลึกก็ต้องระวังนิดนึงผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ผมก็มีกองทุนรวมหุ้นอเมริกาอยู่ก็ต้องถือต่อไป ไม่รู้ก็รอดูสถานการณ์นะครับนะฮะวันนี้มีคนถามเรื่องของคดีศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนนายกเห็นป่ะเนี่ยปัญหาอีกเรื่องหนึ่งของเมืองไทยก็คือเขาไม่เข้าใจเรื่องของ ขั้นตอนทางกฎหมาย ขั้นตอนของศาลรวมไปถึงข้อกฎหมายก็ไม่เข้าใจ สังเกตไหม วันนี้เนี่ยบอกได้เลยเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่มีอะไรเพราะวันนี้ก็เป็นวันนัดพิจารณา นัดพิจารณาเนี่ยก็เหมือนกับ คุณเศรษฐาจะไม่ต้องไปฟังอาจจะส่งทนายไปศาลท่านก็ถ้าจะขอข้อมูลเพิ่มศาลท่านก็จะบอกวันนี้ นะครับว่าจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มถ้าศาลท่านบอกว่าข้อมูลได้มาครบแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วนะงั้นเดี๋ยว มารอนัดฟังคำวินิจฉัยกันอีกทีนึงนะก็คาดว่าคำวินิจฉัยก็อาจจะอยู่ที่วันนี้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 นะ อาจจะเป็นทำนองนี้นะครับคือการนัดพิจารณาก็เหมือนแบบจะมีการนัดไต่สวนคู่กรณีคู่ความเพิ่มไหมขอข้อมูลเพิ่มไหม จะมีอะไรแล้วบรรดาคนที่ถูกข้อกล่าวหาจะมีอะไรที่จะนำเสนอเพิ่มไหมไม่มี ศาลไม่ต้องการอะไรเพิ่ม คู่กรณีไม่มีอะไรส่งถ้าอย่างนั้นนัดฟังนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับซึ่งผมครั้งที่แล้วก็นัดพิจารณาก็ไม่ค่อยมีก็ไม่มีอะไรละมาวันนี้ก็เพื่อให้เฟิร์มใช่ไหมผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นการ นัดฟังคำวินิจฉัยอีกทีหนึ่งว่าคำวินิจฉัยเนี่ย จะเมื่อไหร่ วันที่ฟังคำวินิจฉัยนั่นแหละวันตัดสิน ทีนี้ก็เดาว่าก็คำวินิจฉัยก็คงไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้าเดาว่าชัวร์ๆก็คงเป็นต้นเดือนหน้าครับน่าจะออกมา ผมก็คิดว่าเรื่องการเมืองวันนี้ก็ ยังไงก็คงเป็นตัวที่เป็นถ่วงตัวถ่วงตลาดเพราะคนเข้าใจว่าวันนี้ เราน่าจะได้ เห็นผลเรื่องการเมืองใช่ป่ะ แต่พอออกมาแล้วเอาต้องรอต่อไปอีกเขาก็มองอาจจะเป็นมองว่าการเมืองมันยังมีความไม่แน่นอนต่อไปอีกหุ้นก็จะลงก่อนก็ได้ เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วผมก็พยายามสื่อสารแล้วว่ามันเป็นแค่นัดพิจารณามันไม่มีอะไร พอศาลท่านบอกว่านัดพิจารณาต่อในเดือนกรกฎาคมเอาหุ้นมันก็ลงซะงั้น ก็เพราะอะไรเพราะว่าคนไปมองว่าการเมืองไม่จบสักทีนึงมันจะไปจบได้ยังไงมึงมันเป็นนัดพิจารณาเฉยๆมันไม่จบอยู่แล้ว แต่บรรดาพวกบทวิเคราะห์อะไรพวกนี้ก็บอกว่าวันนี้ให้รอติดตาม การนัดการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้วินิจฉัยเขานัดพิจารณา ไม่ต้องไปรอดูอะไรเลยจริงๆแล้วอ่ะแต่สรุปนะฮะ วันนี้คงหุ้นมันก็คงไม่ได้ตอบรับในทางบวกหรอกเพราะว่ามันก็จะมองว่าการเมืองยืดเยื้อมันไม่ได้ยืดเยื้อนะ มันรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นสิงหา นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ